สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยค่ะ ผลของวันที่ 31 เนาะก็อย่างที่เห็นเลยจ้า เข้า 3 ฮานอยเนาะหลุดไป 1 นอย ที่มาก็คือมาตัวฟันทั้งหมดเนาะวันนี้ของวันที่ 31 ถือว่าโอเคเลย ใครตามก็รวยนะคะ โอเค ไปดูของวันที่ 1 กันต่อเลยจ้า วันที่ 1 แอดมินให้เด่น 4 เลข 4 นะคะ รอง 3 เด่น 4 รอง 3 เจาะ 2 ตัว 4 6 4 7 4 8 4 9 3 6 3 7 3 8 3 9ลืมบอกไปว่าของวันที่ 31 อ่ะพอเนาะเอ้ยฮานอยปกติ 3 ตัวเฉียดไปนิดเดียวเองเนาะโอเค เดี๋ยวไปลุ้นของวันพรุ่งนี้กันต่อเลย 3 ตัวก็จะเป็นให้ 3 6 8 6 4 8 9 9 8 โอเค ของวันที่ 1 ให้เด่นเป็น 4 นะ รอง 3 เนาะตัวเจาะตามที่เห็นกันเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยค่ะ แทงฮานอยขอโทษค่ะ แทงฮานอยไหนก็ขอให้ถูกให้ได้ให้โดนให้รวยนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 1 เนาะเป็นวันหวยใหญ่ด้วย ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนโชคดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ